ถ่ายอย่างเนี้ยฮัลโหลฮัลโหล โอเคครับวันนี้ก็คงจะรู้แหละกูมารีวิว mod อะไรเพราะแม่งแบบเรียงเลย เขาเรียกว่ามาเวลชิมิหรือ ดี ซี กูไม่รู้ อันนี้มาแจก mod มาเวลหรือ ดี ซี ตอบกูที เดี๋ยว มันต้อง survival ไว้เป็นถึงจะสมจริงทุกคน ถ้าไม่ survival มันจะไม่สมจริงฟังกูอะเออ อาจจะไม่ลงคลิปนานหน่อยกูไม่ไม่รู้ว่าจะลงอะไรถ้าอยากได้ mod อะไรหรืออยากได้ mod อะไรหรือ resource pack หรือ mod ภาพสวยมึงขอกูมาเลย เข้าใจไหม เออกูไม่รู้จะลง mod อะไรละ เฮ้ย อยากได้ mod อะไรขอมา ตามนั้นนะโอเค มามาดูตัวแรกกันก่อนเลย กูใส่ชุดอะไรเนี่ย เชี่ยอะไรเนี่ย เออมา ไอของตัวนี้มันจะเป็นเลขสี่นะเนี่ย เออติ๊กแล้ว ใส่ นี่ก็จะมีท่ามา คืออะไรวะ อืม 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 อ่ะ มันไม่ค่อยมีอะไรนะเดี๋ยวนะปรับเช้าก่อนนี้อย่าไปเลย โอเคมามาดูกัน skill แรกกันเลย skill แรกคือวงแหวนเวทอะไรไม่รู้ที่มันยิงอะไรแปลกๆออกไป มันอาจจะมุมมองบุคคลที่สามได้โอเคนะ get นะ โอเค ดูดิ อ่าไหวไหม ไม่ เห็นไหมเออมันจะยิงแบบวงแหวนเวทด้วย เห็นไหม เฮ้ย อ่าอันนี้คือ มันเป็นเหมือนอ่าไม้กระทาอะไรสักอย่าง มาฮะชุดต่อไป อันนี้ผมเพิร์ผมเพิร์ตีมันโอเคนะ โอเคชุดต่อมากันเลยฮะ เป็นชุดที่ ไม่ได้มีความพิเศษอะไร แบบ ไม่มีเหี้ยอะไรเลยอ่ะเออ ไม่มีอะไรเลยจริงๆอ่ะชุดต่อมา โอเคตัวต่อมานะฮะก็คือขอไอ้ตัวใหญ่นะครับผมเผลอทำมันแตกอ่ะเออ เธอทีแล้วกัน นะผมเผลอทำมันนี้หักหักอีกอ่ะเออช่างมันเถอะ ตัวต่อมานะครับอันนี้คือมันเป็นตัวหินที่มันมันไม่มี skill เลยนะฮะเนี่ย อ่ามี skill ด้วยไป ผิดคาด บินได้อันนี้บินได้ แต่ไม่รู้ตกไปเจ็บหรือเปล่า เป็นเหมือนอะตอมป่ะเนี่ยอะตอม คล้ายอะตอมแต่ไม่ใช่ ตัวต่อมานั่นก็คืออะไรเอ่ย อ๋อนี่ก็อ่ะ อาจจะมี skill อะไรก็ได้ ไม่มี skill อะไรนะ นี่คืออะไร โอ้ยเปิดกดอะไรอะ ขออภัยอะเปิดกดมันแบบมันอยู่ใกล้เกินแล้วมันน่ารำคาญอะ ดิไม่มี skill อะไรนะแต่อันต่อมาคือของเดอะฮักฮะ ใน ตัวเอกแต่ทำอะไรไม่ค่อยได้ ก็ย่อเอ้ย ก็ย่อก็เป็นอย่างเงี้ยเออแค่จะขยับดูนิดนึง ถ้าวิ่งก็เท่ดีอยู่เออถ้าวิ่งก็ได้อยู่นะ ถ้าเราเราดูท่าโจมตีนะ ถ้าโจมตีก็เป็นเหมือนแบบ เคยโมโหเคยมาอะไรเงี้ยเออ โอเคนะ ตัวต่อไป ครับ โอเค นี่คือแบคคูล่าป่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย อ่ะต่อยมันก่อน อ่าได้ละ กดซ้ายฮะ โอเคมันก็จะมีอย่างงี้มาให้ กลายเป็นค้างคาวได้เออก็โอเคก็ไม่ได้แย่ จริงไหม แต่ลงมาก็เจ็บอ่ะ ก็วิ่งสองที่ไปกลายค้างคาว โอเคก็เท่ อ่าของในกล่องนี้มันเหมือนจะเป็นอ่า พวกไอเทมอะไรดีสักอย่างอ่ะมารีวิวส่วนของไอเทมก่อนแล้วกันนะคือ แค่นี้พอ จบขี้เกียจแล้วเออแล้วเราก็ได้ มาดูส่วนของไอเทมก่อนนะฮะ อย่างแรกก็จะเป็นธนูนะครับ ถ้ายิงก็จะมาเนี่ยอันนี้คือ ผมไม่รู้คืออะไรมันเสกตัวอะไรมาไม่รู้อันนี้คืออะไร เนี่ยมันจะยิงอะไรสักอย่างออกไป มันไม่รู้มันจะมีตัวอะไรข้างหลังมันน่ารำคาญมากเลย อันนี้ไม่รู้เหมือนกันคืออะไร อันนี้ เป็นธนูนะฮะ ไอ้ธนูยิงแล้วลอย ไอ้ธนูยิงแล้ววาร์ปอ่าใช่ยิงด้วย โอเคฮะ ก็ หมดยังวะ เกินหนึ่งเดือนนี้ อะไรวะ อ๋อเนี่ย มันจะมีอะไรสักอย่างมา คือเราต้องมีอันนี้ก่อนปะอ่าใช่เราต้องมีอันนี้ก่อน โอ้ ท่านมันรวมกันตรงนี้วะเนี่ย เคสเคจระเข้บินได้ อันต่อมา skill ต่อมาสามสี่มันจะมีแบบของตัวมันเองหรือเปล่านะเอออันนี้ไม่แน่ใจ ไม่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 ใช่ของตัวมันเองเลย อันนี้เร่งเวลาจริงเดียว หลีกหลีกเอออันนี้แหละ สามสี่ห้าห้าคืออะไร ให้เป็นเหมือนอ่าดาบของด็อกเตอร์สเตนนะฮะมันเป็น skill ของด็อกเตอร์สเตนหมดเลยนะเนี่ย โอเคก็มีแค่นี้นะครับ อ้าวเชี่ยห้าทีชิบหายแล้ววะมันช้าเกินไป อ่าเคลื่อนย้ายด้วยอันนี้นะ โอเค อันหนึ่งไม่มีอะไรใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็น แตกหมดเลยมึงเอ้ย มารีวิวให้หมดเลย ปนกันไอ้มั่วไอ้ตัวหมดเลย เอาปัสซี่ ของเต็มอ่ะเออของเราจะเต็มนะ กูว่าแล้วไงอ่ะ ทิ้งกันไปทำไมเนาะ เอาเก็บอะไรไปเนี่ยเออ อ่ะทิ้ง เออ อันไหนรีวิวเอาทิ้งให้หมดฮะ อ่า ยังไม่สำคัญ ก็แค่คนไม่สำคัญ ใช่เป็นได้แค่นั้นเป็นได้แค่คนไม่สำคัญ รีวิววะยัง โอเคเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องรีบๆไปเฮีย มาอันนี้คือผ้าคลุม สายก็ประมาณนี้นะครับนี่คือเรือหักรีวิวไปแล้วเนาะรีวิวเรือหักแต่ผ้าคลุมไม่คูดูบาเลย ทุกตัวมันไม่มีมันไม่มีมันไม่มี skill หรืออยู่แล้วปะวะอันนี้ไม่แน่ใจนะ อ่ามันก็จะมีของแต่ละตัวมาด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ โอเคมันจะมี skill ด้วยใช่ไหม เกิดมาไม่เคยเห็นในเช็ดเค โอเคเอาแต่ว่ามันไม่ค่อยมี skill อะไรมากมายเนาะ โอเคฮะอันต่อมานั่นคือของไอ้นี่ ผมไม่รู้คนนี้คือใครนะ เนี่ยไม่รู้จริงนะ ก็ โดยรวมก็ skin ก็เท่ไหมเท่เท่มากครับดูดิ โอเคฮะตัวต่อมานั่นคือคนนี้อะไม่รู้คือใครเหมือนกันนะ เนี่ย ถามว่ามี skill ไหมไม่ ใช้เวทได้ไหมได้ของ Doctor Strange ทั้งนั้นเลย โอเคตัวต่อมานะคือ Doctor Strange ฮะ ไม่ต้องใช้การนี้ไว้ บวมเห็นไหมเท่อยู่นะ เห็นไหมกดย่อจะเป็นการปล่อยแบบแปลกๆอ่ะเออ บวม งวม อ่ะดูไหมเออนี่เท่ไหมเท่นะเท่นะเออ ตัวต่อมานะฮะนั่นคือของทอเทพเจ้าสายฟ้าต่อกระดอ มันใช้เวทได้ ทุกตัวใช้เวทได้ โคตรเท่เลยยัดเข้ ของ Doctor Strange เหมือนกันเป็นเหมือนจะเป็นร่างที่แบบถอดวิญญาณปะ น่าใช่นะ โอเค มันไม่มีอะไรหรอกผมจะรีวิวภายนอกดูเฉยๆแล้วกันนี่ฮะ มันเป็นของ Black Panther อีกตัวหนึ่งใช่ไหมเออกูแนะนำดูเฮ้ย มันเป็นของเหมือนเป็นบอกของ Black Panther อีกตัวหนึ่งนะ อ๋อ ท่าโจมตีดิ ดูท่าโจมตีมันนะ <laughs> น่ารักดิ หยุดตีแล้วไม่รำคาญ เออเอามาให้ไกลยังมัน เออ โอเคตัวต่อมามีไหม มีไหม น่าจะมาเนาะโอเค ส่วนมากมันจะเพิ่มเป็นของส่วน skin มาแบบตัวอะไรนี้มามากกว่านะโอเคไปดูส่วนไข่กันเลย ไข่ไข่ไข่ monster นะไม่ใช่ไข่อะไรอย่าคิดลึก อ่ะโอเคมา โอเคเรามาดูส่วนของอ่า monster เลยนะครับ monster ก็มีประมาณนี้ไม่เยอะหรอกโอเคไปนะ อ่าไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะมันไม่ค่อยเยอะนะ monster เนี่ย ส่วนตัวผมคิดว่ามันไม่เยอะนะใครคิดว่าเยอะก็ แล้วแต่เออ โอเคตัวแรกก็จะเป็นโจรตัวที่สองก็จะเป็นอ่าโจรเวลสองตัวที่สามก็จะเป็นคนป่ากาการัวมานะครับไอตัวต่อมาก็คืออ่าตัวอะไรไม่รู้นี่ไม่แน่ใจนะ ก็ไม่เคยเห็นนะโอเคตัวต่อมาคือชนเผ่าอะไรไม่รู้ โอเคตัวต่อมาก็คือโจรอีกแล้วนะเป็นไม่ใช่มันเป็นเชิงนักโทษมากกว่านะขาถลอกเลย ตัวต่อมานะคือ ไม่ อันนี้ไม่รู้กันนะใคร ไม่รู้จริงๆเลย ถือของได้ไหม ไม่ได้ อันนี้เป็นเหมือน นักประดาน้ำอ่ะ ไม่น่าใช่ ตัวต่อมาก็คือชนเผ่านะฮะ โอเค หมดไปละ โอเค โอเค เรามาดูตัวต่อไปกันเลย อีก ตรงนี้ใช่ไหมอ่ะมา อันนี้คือ เป็นโจรเหมือนเดิม อันนี้คือ เป็นโจรเหมือนเดิมนะครับ อันนี้คือแบบ มันเชิงเป็นตัวล่องหนมากกว่า สามารถเราใส่คอใส่มาได้นะ เนี่ย ไปเด้อ โอ้ยก็ก็โอเคครับ มันก็ มีประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละครที่เพิ่มเข้ามาแล้วก็สิ่งของที่เพิ่มเข้ามาก็มีแค่นี้ครับ บ๊ายบาย มันเตอร์อยู่เยี่ยวเลย บาย บาย